รีวิวสั้นหลังวิ่งนะครับกับ Puma Deviate Nitro รองเท้าซ้อมใส่แผ่นอีกคู่หนึ่ง จะเรียกว่าเป็น super trainer ก็คงยังไม่ใช่นะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นรองเท้าที่เกือบครบแล้วนะฮะ จริงๆเป็น super trainer ก็ได้นะ ก็อยู่ในระดับเดียวกับ Boston สิบสอง เอยเอ่อ Hoka Mach X เอยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมีโฟม top มีโฟมรอง มีแผ่นคาร์บอนนะฮะสวมใส่ดีนะครับ ล็อกเท้าดีฮะมีความสบายคู่นี้ผมใส่ตรงไซส์เทียบกับ Deviate Nitro Elite สอง แล้วคู่นี้ใส่สบายกว่านะฮะเพราะว่าผ้ายืดได้ยืดหยุ่นมากกว่า นุ่มนวลกว่า ใส่สบายตรงไซส์เท้าเหลือประมาณ แค่นี้นะฮะก็เหลือพอดีพอดีนะครับ เอ่อการวิ่งจะเรียกว่าโคลนนิ่งมาจาก Deviate Nitro Elite สอง ก็ไม่ผิดนะครับเป็น Elite สอง ที่ใส่สบายขึ้น และส้นที่ใส่โฟม Nitro ธรรมดามานะฮะโฟม Nitro ธรรมดามาเนี่ย มันมีความแน่นมากกว่าโฟม Nitro Elite นะครับ ความแน่นมากกว่าสำหรับผมกลายเป็นว่ามันเป็นข้อดีไป เพราะว่าผมตัวหนักย่ำได้แรงขึ้น ย่ำได้เต็มที่ขึ้นนะฮะแล้วก็ได้รับแรงเด้งที่มากกว่า เพราะว่าถึงมันจะแน่นกว่า แต่มันก็ยังมีความเด้งนะครับ โฟม Nitro นี่ถือว่าเป็นโฟมที่เด้งดีตัวหนึ่งเลยทีเดียว ด้านหน้าก็จะออกแนวนุ่มนะฮะนุ่มมั่นคง ไม่ได้แข็งมากเหมือนรองเท้าคาร์บอนนะครับ เป็นการส่งแรงไหลๆดีๆซะมากกว่ามากกว่าการเรียกว่าอะไรดี มากกว่าการดีดนะมันไม่ได้ดีดชัดเจนโป้งป้างแบบรองเท้าซิ่งซิ่งที่ใส่แผ่นคาร์บอน การลงส้นมีความมั่นคงและไหลดีนะครับ มั่นคงพอประมาณนะฮะไม่ไม่ได้แบบมั่นคงสุดๆ คือจะสังเกตว่าแม้ว่าพื้นจะบานนะฮะแต่ว่ามันจะเลี้ยวลงด้านในนิดๆนะครับ ประกอบกับความนุ่ม และด้วยทรงรองเท้าเนี่ยสำคัญมากคือ มั่นคงแต่ไม่ได้มั่นคงแบบว่าสุดๆนะฮะรองเท้ามั่นคงสุดๆ ตอนนี้ผมเจอกับ New Balance สอง รุ่นคือ Propel วี สี่ กับ เอส ซี Trainer วี สอง นะครับ คือลงไปแล้วเนี่ยเท้าแบบไม่มีอาการแม้แต่น้อยนะครับ คู่นี้จะมีเล็กๆนะครับ แต่ว่าถือว่าน้อยมากไม่ใช่รองเท้าโคลงเคลงแล้วก็เป็นรองเท้าที่มั่นคงอีกคู่หนึ่ง วิ่งสนุกวิ่งเร็วลื่นไหลนะฮะควงขาดีเร็วแบบไม่ใช่ว่ารองเท้านุ่มเด้งจ๋าแต่ไม่ใช่รองเท้านุ่มแน่นเหมือนกันนะ มันกลมกล่อมดีทีเดียวพอประมาณแล้วกับราคาที่ผมได้มาเนี่ย แล้วเป็นวันที่ เก้าสิบเก้า เพื่อนซื้อมาในราคาที่เป็นโปรโมชั่นที่ถูกนะครับ เพราะว่าซื้อ สาม ชิ้นก็ได้ในราคาที่ ย่อมเยาวมากเป็นสีใหม่ แต่อยู่ที่ราคา สอง สองพัน ต้นๆเลยนะฮะ คนหารองเท้าซ้อมอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับ แต่ เน้นอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมว่าอย่าคิดว่าเป็นรองเท้าคาร์บอนแล้วมันจะดีดโป้งป้างนะฮะ character ของพูม่าไม่ใช่แบบนั้นหนึ่งนะครับสองคือ มันเป็นรองเท้าซ้อมนะฮะการใส่มาน่าจะใส่มาเพื่อความ ลื่นไหล นะครับ การประคองที่ดีและการคงตัวที่ดีของโฟมนั่นเป็นจุดประสงค์หลักของรองเท้าซ้อมใส่แผ่นคาร์บอนมากกว่าที่ท่านจะเอามาซ้อม เน้นเร็วจ๋าโดยตรงนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันวิ่งเร็วไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมลองวิ่งเร็วถือว่าดีเลยทีเดียว โอเคครับไว้เดี๋ยว ลองกันต่อนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเล่ากัน แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคครับ สวัสดีครับ